ทุกคนฉันมาอีกแล้วจ้า มาคุยกันเรื่องทีมชาติไทยละกันเนาะที่เพิ่งแข่งขันจบไปนะคะสำหรับ FIFA Day นะคะที่เราพบกับสปป.ลาวนะคะทุกคนเดี๋ยวคืองี้ระหว่างคุยขอเช็ดแว่นไปด้วยได้ไหม เนาะจะได้ไม่เสียเวลานะคะ ก็คือจบลงไปแล้วนะคะทุกคนเสมอกันไป 1-1 นะคะ คือไม่รู้ใครตวงติงใครแต่ว่าผลเนี่ยเป็นเสมอ 1-1 นะคะทุกคน คือยังไงดีอะ จะบอกว่าไง พูดยากเนาะคือหลากหลายอารมณ์ว่ะใช่ไหมพูดถึงสปป.ลาวก่อนดีกว่านะคะก็ในครั้งนี้เนี่ยตั้งแต่แถลงข่าวแล้วเนาะเขามาด้วยความแบบ humble วะแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะนอบน้อมใช่ไหมคะอ่อนน้อมใช่ไหมคะแต่ว่าวิธีการเล่นของเขาเนี่ยเขาไม่ได้กลัวนะเว้ยเขามาสู้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ที่ชื่นชมก็คือการเล่นแบบแนวรับของเขาอะมีระเบียบวินัยมากนะคะทุกคนแล้วก็ที่เห็นนะไอ้ลูกแรกของเราอะคือถ้าเขาไม่พลาดเนี่ยก็เราอาจจะไม่ได้ประตูก็ได้นะแต่ก็อย่างนั้นพูดอย่างนั้นไม่ได้ 100% เหมือนกันเพราะว่าของเราก็ทำเกมบุกดีเหมือนกันนะคะในลูกนั้นแล้วก็สำหรับสปป.ลาวนะเราเห็นเขาแบบส่วนใหญ่เขาจะตั้งรับใช่ไหมคะแล้วก็รอโต้กลับเนาะแล้วจังหวะในการโต้กลับของเขาคือเขาไม่ได้ใช้หลายจังหวะนะก็คือแบบพยายามส่งบอลไปข้างหน้าแบบให้น้อยจังหวะที่สุดแล้วก็ลูกที่เขายิงเสมอ 1-1 ได้อะ แบบมันคืออะไรอะมันสวยมากอะมันเป็น ไดชูตมุดคานแบบฟึบลงไปเลยทุกคนคือเราทำไงได้อะก็คือรับไม่ได้นะคะลูกนั้นต้องยอมเลยอะสวยมากจริงๆนะคะทุกคนในส่วนของทีมชาติไทยอีฉันก็เห็นนะว่า นักฟุตบอลก็ดูพยายามทำให้มันออกมาดีนะคะดูจากสีหน้าแววตาขณะเล่นอันนี้คือไม่ได้ไปดูที่สนามนะคะก็ดูผ่านสื่อออนไลน์นะคะที่เขาถ่ายทอดสดเนาะที่ช้างศึกนะคะทุกคนคือเราก็ดูมุ่งมั่นแล้วก็พยายามที่จะเอาประตูมาให้ได้นะคะเพียงแต่ว่ามันขาดขาดเกินเกินน่ะคือจะบอกว่าไงอ่ะเป็นการรวมทีมแบบในระยะสั้นแล้วก็ไม่คุ้นเคยกันของนักเตะเก่าใหม่อะไรประมาณนี้ไม่ว่าจะเหตุผลอะไรก็ตามนะคะทุกคน มันยังดูขาดขาดเกินเกินอ่ะคิดว่า มีผลเหมือนกันนะ มีผลกับทางตัวโค้ชอิชิอิเองแล้วก็ทางสมาคมด้วยนะคะว่าใน ทัวร์นาเมนต์สิ้นปีเนี้ยไอเดือนธันวาคมเนี่ยที่จะแข่งอาเซียนคัพเนี่ยค่ะทุกคน วัดใจมากเลยนะว่าเขาจะเลือกใช้ชุดไหนนะคะเป็นชุดนี้ไหมหรือว่าแบบเอาชุดใหญ่มากอบกู้ศักดิ์ศรีอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของอีฉันนะมองว่าเอาชุดนี้แหละนะคะหรือไม่ก็โอเคอาจจะเป็นแบบมีตัวเลือกอื่นๆเพิ่มเข้ามาอันนั้นก็ได้แต่ว่าไม่อยากให้ไปแบบเรียกชุดใหญ่มาคือสำหรับเราเรามองว่ามันก็วัดใจ ทั้งสมาคมทั้งโค้ชแล้วก็แฟนบอลเลยนะ ว่าถ้าสมมติเราไม่ได้ไปประสบความสำเร็จกับถ้วยนั้นอะแล้วเราจะยังไงกันต่อ เราจะเชียร์กันต่อไหมอ่ะมันต้องเชียร์ต่ออยู่แล้ว อย่างอีชั้นอย่างเงี้ยก็คือเป็นแฟนบอลเนาะคือฟอร์มดีไม่ดียังไงก็อ่ะก็ยังไงก็ต้องเชียร์อยู่แล้วนะคะ เป็นทีมชาติไทยเนาะแต่ว่าก็อาจจะมีบ่นๆหรือว่าเซ็งๆบ้างอะไรเงี้ยในวันไหนที่เล่นแล้วฟอร์มไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าคือเราจะไปข้างหน้าไหมอะใช่ไหมคะ ไม่งั้นเราก็ต้องแบบยกตัวอย่างนะ มุ้ยคือ 50ไหมก็ยังต้องมาวิ่งนะคะ เก็บบอลในแดนหน้าให้ทีมชาติไทยตลอด เพราะว่าเราก็คือแบบไม่เปลี่ยนทีมสักทีอะไรอย่างเงี้ยคือเราจะเอายังไงกันดีอะใช่ไหมล่ะ น่าคิดเหมือนกันนะเนาะแล้วเป็นไง ชาวเน็ตคิดว่าไงนี่คะสำหรับเกมที่เพิ่งจบไปรวมถึงเกมที่กำลังจะมาถึงในเดือนธันวาคมนี้นะ คุณคิดว่าจะใช้เป็นชุดสายเลือดใหม่ หรือจะเป็นช้างศึกรุ่นพี่สายเลือดเก่า ก็คอมเมนต์มาคุยกันนะคะทุกคน อ่ะ ไปละ บาย